สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องต้นน้ำนำโชค วันนี้ผมจะทำการสรุปเลย สำหรับสูตรที่เราคิดมา กันทั้งช่อง เพราะว่าตัวเลขมันชอบอั้น เผื่อท่านใดออกไปเที่ยวเสาร์ที่ก็จะได้หยิบสลากลอตเตอรี่กันได้ก็สรุปให้เลย เพราะถ้าไปสรุปใกล้วันออกแล้ว อั้นแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวสรุปก่อนจะไปดูตัวสรุปเรามาดูคำเตือนประจำช่องกันก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกข้อมูลเป็นแนวทางในการสนับสนุน ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณี เป็นการคำนวณจากสถิติย้อนหลัง ทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ เพราะไม่มีใครจะสามารถรู้ได้ว่าสลากจะทำการออกเลขอะไรนะครับ แต่นี่เป็นการทำสถิติย้อนหลังเพื่อให้ ตัวเลขเข้านะครับ และมีความเป็นไปได้ที่สูตรจะเดินต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ผมได้ทำการสรุป อย่างละเอียดแล้ว ตัวเลข สำหรับตัวเลขบนเนี่ยเก้ากับสาม จะต้องมาหนึ่งตัว มาหนึ่งตัวแน่ๆสำหรับเลขคี่ในงวดนี้ตัวที่ผมฟันจริงๆก็คือหกสองเก้านะ ตัวเต็งผมเป็นสองเก้านะตัวกันเป็นเจ็ดสาม ทุกอย่างมีเหตุและมีผลสำหรับช่องนะครับอยู่ๆไม่ใช่ว่าผมไปหยิบตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่าผมได้คิดสูตรให้เพื่อนๆดูแล้ว เราคิดไปตามสูตร เพราะฉะนั้นทำไมถึงเป็นเก้าสองหกเป็นตัวเต็งเดี๋ยวผมจะให้ดูสูตร ถ้าเราหนีสูตร หนีสูตรไม่ถูกครับ สูตรสูตรข้างบน นี่ นี่ในสูตรข้างบน ผมไม่ได้ลงลงให้เพื่อนๆดูในสูตรหลักสิบผมใช้สามสูตรปะทะ ก็คือหลักสิบมันได้ศูนย์ สอง สี่ แปด เก้า สาม หลักหน่วย เก้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง ซึ่ง มันหายเจ็ดกับสามแต่ว่า ถ้าเราจับสูตรสูตรดั้งเดิมของผมเนี่ย ไอ้สามเนี่ยมันจะชนกันแค่สองสูตรไอ้นี้ผมไปคิดสูตรใหม่ขึ้นมาอีกสูตรหนึ่งเพื่อเพื่อสูตรใหม่มันไม่เดินต่อ ส่วน อ่าในสูตรปักหลักสิบ อ่าไอ้ตัวข้างบนนี้เป็นสูตรเก่า อ่าสูตรใหม่ผมไอ้สูตรไอ้ข้างบนนี้เป็นสูตรใหม่สูตรเก่าผมมีแค่สองสูตรก็คือ ตัวนี้แต่ผมได้ไปคิดเพิ่มเติมมาอีกสูตรหนึ่งเพื่อปะทะตัวเลขให้มันเหลือน้อยชุด ตัวเลขมันปะทะมันก็จะยังมีเจ็ดแต่ผมเติมสูตรนี้มาเพื่อสูตรหนึ่งสูตรใดมันหลุดสำหรับสูตรใหม่ก็ยังไม่ค่อยมีความชัดเจน แต่ตัวที่มันชนจริงๆก็คือเลขสองปักหลักสิบ เลขเก้าปักหลักหน่วย เพราะฉะนั้น ผมจึงฟันที่ หกสองเก้า หกสองเก้าจึงเป็นเบอร์เต็งสำหรับผม เบอร์กันเพื่อสูตรใหม่ที่ผมคิดมามันมันยังไม่เดินต่อเพราะมันยังไม่เสถียร ยังไม่นิ่ง เบอร์กันก็จะเป็นสี่เจ็ดสาม เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งตัวเต็งและตัวตัวกัน ตัวเลขมันแค่สองเบอร์ ก็สามารถนำไปเสี่ยงซื้อได้นะครับ แต่สำหรับ ตามสูตรจริงๆแล้วเบอร์ฟันจะเป็นหกสองเก้า ส่วนในเลขล่าง ในเลขล่าง ตัวที่ผมฟันก็คือเจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่ง ตัววิ่งของเราคือเจ็ดกับหกจะต้องติดล่างอย่างน้อยหนึ่งตัว ตัว สำรองเลยเป็นเจ็ดสองกับหกสาม หกสามนี่ผมดึงลงมาไว้ตัวสุดท้ายเลยนะครับ มีเพื่อนๆสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาดับหกสามแปดข้างล่าง ผมก็ ไปคิด ไต่ตองอย่างละเอียดตามสูตรเพราะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกมากครับที่คอมเมนต์เข้ามาเพราะว่าผมคิดว่าสูตรดับหกสามแปดเนี่ย ดับมาเนี่ยมันน่าจะหลุดแค่ตัวเดียว แต่ผมก็ยังเก็บไว้เพราะเราคิดไปตามสูตรทำไมทำไมถึงเปลี่ยนแปลงตัวเลขเดี๋ยวเรามาดู มาดูสูตร ทุกอย่าง มีเหตุและมีผล มีเหตุและมีผล เพราะว่างวดนี้ผมเน้นให้สมาชิกถูกนะที่แรกเราฟันหกสาม ตัวรองเจ็ดหนึ่ง ตัวกันหกเก้ากับเจ็ดสี่จะสังเกตได้ว่าเจ็ดสี่กับหกเก้าเนี่ยหายหายไปแล้ว กลายเป็นหกหนึ่งมาแทนเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดู ในสูตรปักหลักสิบกับปักหลักหน่วย ปักหลักสิบของผมตัวเลขมันหายที่ ศูนย์ สาม ห้า สี่ ปักหลักหน่วยหายสามกับห้า เพราะฉะนั้นไอ้ตัวสามเนี่ย อาจจะไม่มาก็ได้นะครับเพราะมันเป็นตัวหายเพราะฉะนั้นหกสามกำลังเลยตกลงมา ส่วน เลขห้าเนี่ยคนให้กันมาเยอะนะ <laughs> แต่เห็นไหมครับมันเป็นตัวหายแล้วมัน มันไม่ติดในสูตรเด่น มันไม่ติดในสูตรเด่นของเรา นี่สูตรเด่นเรา สูตรเด่นที่ผมสอนไป ที่ผมสอนไปเนี่ย ในสูตรแรก มันเด่นที่เจ็ดหกแปดสองสูตรที่สองคือหกเก้าศูนย์หนึ่งสูตรที่สาม ก็คือเจ็ดหกเห็นไหมห้ามันก็ยังไม่ติดเลยครับ หกห้าก็ออกไม่ได้ครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูเห็นไหมเนี่ยในสูตรนี่คือสูตรสูตรการปะทะชุดชุดที่สาม มันปะทะที่เจ็ดกับหกนะครับนะ สูตรการปะทะในชุดแรกใช้สูตรถึงหกตัว สูตรหกตัวเนี่ยยังไม่เคยผิด จากต้นปีมา สูตรเนี่ยมันหายไปแล้ว มันจะเหลือเก้าหกหนึ่ง เก้าหกหนึ่งเนี่ย จะต้องติด อย่างน้อยหนึ่งตัว ไม่ไม่น่าจะผิด และสูตรแรกที่ผมนำมาสอนเนี่ยเป็นสูตรห้าสูตร สูตรนี้เป็นสูตรเก่งมาก มันจะปะทะกันที่เจ็ด เจ็ดตัวเดียวเลย ตัวรองก็คือหกแปดสองเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วผมยกมาไว้ตรงนี้ ผมยกมาไว้ให้เพื่อนๆดู นี่เห็นไหมครับ หกแปดสอง และผมใช้แต้มมาปะทะแต้มเนี่ยมันชนกันที่เก้าศูนย์ห้าสี่ ตัวรองก็คือหกกับแปด เจ็ดหกหนึ่งนี่มีตัวเดียว แต่ทำไมถึงเลือก เจ็ดแต้มเนี่ยหกหนึ่งเท่ากับเจ็ดแต้มแต่ทำไมถึงเลือกหกหนึ่งเดี๋ยวเรามาดู ผมใช้ สี่เก้าศูนย์หนึ่งตัวในสูตรแรก ที่แรกผมคิดว่าสูตรนี้จะหลุดนะ แต่เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาผมเลยไปคิดสูตรขึ้นมาใหม่ สูตรนี้ผมคิดขึ้นมา ยี่สิบงวดจากต้นปีมาไม่หลุดก็คือเป็นเลขบังคับ โชคดีที่ผมคิดสูตรนี้ขึ้นมาได้ในในระหว่างที่ กำลังสับสนตัวเลขนะครับตัวนี้เลยเป็นตัวแปรสำคัญ เพราะผมสามารถคิดสูตรเดินหน้าได้ ถ้าในอยู่ในจังหวะที่ตัวเลข ไม่ไปต่อเนี่ยผมจะคิดสูตรขึ้นมาและสูตรเนี้ยผมใช้เลขถึงห้าตัวเป็นตัวบังคับ ก็แสดงว่าสูตรเนี้ยจะเดินต่อไปไม่อย่าไปต่อนะครับคือเจ็ดแปดสามสองหนึ่ง นำสูตรเก่งกับสูตรเก่ง มาปะทะกัน ได้หนึ่งเม็ดเดียวครับ หนึ่งเม็ดเดียว ตัวที่เราดึงไว้ก็คือเจ็ดกับหก เพราะฉะนั้นนำมาประกบเลยครับ เราจะไม่สนเลขดับนะครับ ดับไม่อยู่ <laughs> งวดนี้ดับไม่อยู่ เราใช้สูตรเก่งกับสูตรเก่งมาชนกันเลยมันก็จะได้ที่เจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่ง ตัวกันทำไมถึงเป็นเจ็ดสอง เจ็ดสองมันติดอยู่ในเก้าแต้ม นี่ มันติดเลขเก้าแต้ม ถ้าเกิด ตัวปะทะไม่มาจริงๆอ่ะไม่มาจริงๆตัวปะทะไม่มาจริงๆตัวเลขมันก็จะออกเจ็ดสองกับหกสามคือติดเลขเก้าแต้ม นี่คือตัวกันนะครับ แต่ตัวจริงๆผมก็ฟันที่เลขปะทะนะครับเพราะ หวยงวดนี้มันออกรัฐบาลหวยรัฐบาลเนี่ยมันออกเลขสัญจร เราต้องใช้ตัวเก่งที่สุดที่เรามีอยู่ ผมจึงฟันที่เจ็ดหนึ่งตัวรองก็คือหกหนึ่ง กันคือเจ็ดสองกับหกสามเป็นเลขเก้าแต้ม ซึ่ง ในงวดนี้ ผมมีความมั่นใจ มั่นใจว่าตัวเลขของผมเนี่ย จะต้องถูก เพราะนี่เป็นงวดที่สามแล้ว ที่ที่ผมคำนวณขึ้นมา ซึ่งผมต้องคิดให้เข้า เพราะเราจะไม่ ไม่คิดเข้าข้างตัวเองครับเราคิดไปตามสูตรนะ คิดไปตามสูตร ตัวเลขมันถึงจะเดินต่อนะครับ นี่ งวดนี้แหละวัดฝีมือแต่ผมบอกเลยว่ามีความเป็นไปได้สูงนะ ทำไมผมถึงตัดเก้าทิ้งโหคนให้เก้ามาเต็มเลย เลขเก้าล่าง เดี๋ยวเรามาดูความลับของตัวเลข ทุกอย่างมันมีเหตุและมีผล นี่ ผมดับเข้าไปที่เก้า ดับสองสูตร สูตรเนี้ย งวดที่แล้วดับสี่ไม่อยู่นะ สูตรนี้คือดับสี่ไม่อยู่สูตรดับ ผมไปไล่ย้อนมาเนี่ยส่วนมากดับหลุดแล้วงวดต่อไปดับอยู่ และมันมีสูตรนี้มาบังคับอีก ทำให้ เก้าของผมอะ ไม่เด่นและเอาไปประกบกับตัวตัวตามสูตรจริงๆแล้วไปประกบอะไรไม่ได้เลย ไปประกบอะไรไม่ได้เลยนอกจากเก้าสอง เก้าสอง เม็ดเดียว ถ้าเก้ามาก็เก้าสองเม็ดเดียว แต่ผมดูแล้ว เก้าติดเลขดับ ผมไม่เอาครับไม่ลังเลครับ โยนทิ้งเลย ผมว่าเก้าไม่น่าจะมางวดนี้ สวนกับ ท่านอื่นเลย แต่เราจะถูกไปด้วยกันนะเพราะผมคิดนี่ ผมไม่ได้คิดให้เพื่อนๆดูโชว์อย่างเดียวนะผมซื้อด้วยนะครับ ซื้อด้วยเพราะว่าอาจารย์ทุกคนนะถ้าไม่มีความชอบตัวเลขก็คงจะไม่มาเป็นนักคำนวณนะครับ และผมเนี่ย คำนวณเพื่อให้ถูก เพื่อให้เป็นไปได้ ก็สำหรับในคลิปนี้เป็นคลิปสรุปแล้วครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ตัวเลขที่ผมคำนวณขึ้นมา จะสามารถเข้าในงวดนี้ ก็สุดความสามารถแล้วครับ เพราะว่านี่ผมไปคิดสูตรล่างแกะสูตรขึ้นมาใหม่ ผมค่อนข้างมั่นใจนะ ว่าเลขหนึ่งจะมา เพราะอะไร เพราะอะไรผมตามเห็นไหม ผมตาม ตัวนี้มาหลายงวดแล้ว มันไม่เคยมันไม่เคยผิด เยอะขนาดนี้นะ งวดนี้เป็นงวดที่ห้า เป็นไฟบังคับแล้วหนึ่งกับสอง ถ้าไม่มานี่ก็ถือว่าสุดยอดเลย แต่ผมไม่ได้ดูตัวผมไม่ได้ดูตัวนี้เป็นหลักเลยนะ ผมมาดูที่ตัวสูตรนะครับ มาดูที่ที่ตัวสูตรเผอิญตัวสูตรมันดึงเด่นออกมาได้หนึ่ง เพราะฉะนั้น ไอตัวเนี้ยมาแน่ มาแน่นอนครับ นี่จึงมาจึงเป็นที่มาของเจ็ดหนึ่งและหกหนึ่ง เอาถูกกันทั้งช่องสักที มีคนดูแค่สองสามร้อยคนเนี่ย ถูกกันทั้งช่องสักทีผม ทิ้งไอ้เล่มคำนวณที่ว่าผมตัดได้ ได้เจ็ดห้าเจ็ดสี่ห้าศูนย์หกศูนย์ไม่รู้ทิ้งไปไหนไม่งั้นจะหยิบมาให้ดู ถ้าผมคำนวณได้เลขเรียงเงี้ย ส่วนมากจะเข้า ส่วนมากจะถูกนะครับ นะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมในช่องต้นน้ำนำโชคเนี่ย จงโชคดีสำหรับงวดนี้นะ เพราะข้างบนเนี่ย ผมก็ว่าง่ายนะครับน่าจะเข้าเลย ข้างล่าง ผมก็มีความมั่นใจเพราะผมคิดสูตรขึ้นมาใหม่ ก็สรุปแล้ว ขอให้ท่าน ถ้าเกิดเดินทางไปไหนมาไหนก็ดึงลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับเพราะเลขข้างล่างนี้ผมปักหลักแล้วนะ ปักตามสูตรปักหลักแล้วนะครับแต่ก็กลับตัวไปด้วยนะครับเพราะตัวเลขไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ อาจจะ ผิดพลาดตัวเลขอาจจะออกหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งหกก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมก็ตามปักหลักครับผมก็ได้เสี่ยงซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่ง ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านจงโชคดีครับประสบความสำเร็จในงวดนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ